สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณเหลือวันสุดท้ายแล้ววันสุดท้ายวันท้ายสุด มากันที่วันเสาร์นะจ๊ะหนึ่งถึงสิบหก สิงหา ดูไว้ให้ล่วงหน้า เพื่อเป็น guideline เผื่อมีอะไรจะเกิดขึ้น มีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังอะไรแบบนี้ค่ะ บางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิด บางสิ่งบางอย่างเกิดแล้ว บางสิ่งบางอย่าง จะเป็นอนาคตข้างหน้านะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันสิว่า สวัสดีชาวซอง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ มาสาวจ๋า มาดูกันสิว่าในเดือนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบ้างคะ การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆ โอ้ งานมีงานใหม่เข้ามาหรือเปล่า เริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตหรือเปล่า โอ้ The Empress เลยนะสาว โอ้ Emperor ด้วย ยอดเยี่ยม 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 ไพ่ดีจัง ไพ่เงินเข้ามาแล้ว ไพ่ของการเงินก็เข้ามา ไพ่ของงานก็มี เอ ไพ่ของรอ ถ้ารองานรอเงิน รออะไรอยู่ อ่า จะได้สมปรารถนาดังสิ่งที่คุณต้องการน่าจะเสาอย่าได้กังวลใจเกินกว่าเหตุ อ่ะ ไพ่ใบแรก บางทีการที่เราเราทำจิตใจให้สดใส ทั้งนั้นที่มันไม่สดใสอะเราทำจิตใจให้สดใส หรือเราพยายามที่จะ ชีวิตแบบบวกบวกไว้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา ถ้าเราดราม่ากับชีวิตโอ้ชีวิตไม่ไหวเลย ทำไมทุกข์ขนาดนี้ ทำไมแย่กันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดึงพลังงานลบๆเข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็สดใสไว้นะจ๊ะ ไพ่ใบแรกของคุณเสาการเริ่มต้นกับกิจการงานใหม่ๆ มีเรื่องท้าทายความสามารถ อาจารย์มองว่าไพ่ใบนี้ถึงมันจะยากเพียงใดเนี่ย คุณมีความเก่งกาจ มีความสามารถพอ ก็เรียกว่าอย่างนั้น ถ้ามีปัญหาในชีวิตส่วนตัวไม่ว่าอะไรก็ตาม เดี๋ยวมันก็หลุดพ้นไปได้ติดปีกบินแล้วจะมีปีกแล้วนะจ๊ะ การเริ่มต้นข่าวดีอย่างบางคนไปสอบแข่งขัน หรือการได้รับแรงบันดาลใจไฟลุกโชน โชติช่วงชัชวาลมีชีวิตชีวากระฉับกระเฉงที่คุณจะก้าวไปในสถานการณ์ข้างหน้า เอ่อ บางคนก็ได้ข่าวดีใน ในการที่ไปสอบแข่งขันแล้วได้อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อืม การเงินมีเงินในทิศทางที่ดีค่ะ มีข่าวใหม่ๆ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนได้รับหน้าที่ใหม่ ตำแหน่งใหม่ หน้าที่ใหม่ เออไปได้ร่วมงานกับคนที่มีอายุหน่อย หรือคนที่มีความรู้ความสามารถการงานไปได้ดี คุณมีความในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้คุณมีความมั่นคงอยู่เงียบๆค่ะ ความมั่นคงความร่ำรวย บางคนรวยที่เอ่อรวยที่แต่ไม่รวยเงินแต่มีอ่ะแต่มีนะคะ ในบางคนเนี่ยตั้งเป้าหมายสำหรับชีวิตไว้และคุณจะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ หรือตอนนี้ได้เฉลิมฉลองแล้ว มีเกณฑ์ของการได้เฉลิมฉลองได้มีความสุข ได้มีสิ่งที่คุณปรารถนา คุณไปไกลแล้ว อารมณ์ประมาณเหมือน คุณเป็นคนที่มีธงสำหรับชีวิตนะเสา คนเราถ้ามีธงสำหรับชีวิตว่าชีวิตฉันจะเอาอะไรเนี่ย ความสำเร็จเป้าหมายชัยชนะไม่ไกลเกินเอื้อมคุณหรอกค่ะ นะจ๊ะ อืม เพราะฉะนั้นบางคนนะแบบทำงานไปวันต่อวันวันต่อวันอะไรเงี้ย มันก็จะไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ตำข้าวสารกอกหม้อไหมทำงานไปวันๆไม่ได้มีความคิดจะก้าวหน้าไม่มีหาอะไรเพิ่มแบบเนี้ย ถ้าใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอ่อ อยากจะประสบความสำเร็จ บางคนจะได้รับอิสระ อิสระในอะไร อิสระในการทำเป็นเจ้าของกิจการก็ได้อะไปเปิดร้านค้าเอง เป็นเจ้าของกิจการเองอ่ารวยเองไม่อยากเป็นลูกน้องใครแล้ว อยากจะ หรือบางคนก็อาจจะได้งาน คือทำงานประจำก็มีงานเริ่มต้นใหม่ของการทำงานเปิดร้านค้า เปิดร้านอาหาร เปิดกิจการใหม่ๆเอ่อที่คุณฝันไว้ อะไรก็ตามที่คุณฝันไว้ ไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนมาไหมช่วงนี้ในใจมีความรู้สึกถึงการไหว้พระขอพรสายมูอ่าสายมูมาเต็มนะจ๊ะอืมถ้าคุณวางแผนสำหรับชีวิตค่ะแผนสำหรับชีวิตคุณนั้นจะรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีแต่ต้องมีคนหนุนหลังนะมีคู่ถ้าคุณมีคู่บางคนเป็นคู่ที่ดีคู่ที่มีทรัพย์ คู่ที่ดีบางคนแบบเป็นคู่มีทรัพย์ แต่อาจจะมันจะไม่ดีสำหรับเราไหมแต่บางคนน่ะมันดีแต่คุณเกิดความกังวลใจคนคนต่างๆหรือคน หรือสภาวะแวดล้อมค่ะสิ่งรอบข้างสิ่งเร้าต่างๆทำให้คุณไม่สบายใจนะอืมบางคนก็มาขอยืมตังค์บางคนก็มาขอร้องความช่วยเหลือก็ได้นะจ๊ะถ้าคุณคิดว่าจะให้เขายืมแล้วคุณไม่ได้เดือดร้อนก็ให้ยืมได้เช่นเดียวกันผลที่คุณทำบุญที่คุณสร้างจะส่งผลให้ชีวิตคุณจะหนุนนำชีวิตคุณให้ดีหรือคนบางคนอ่ะมีเป็นคนที่มีบางคนไม่มีเงินมีที่ดินเอ่อ The Empress เนี่ยเป็นคนมีเทือกสวนไร่นาหรือการทำการเกษตรก็ค่อนข้างได้ผลดีบางคนขายทุเรียนตอนนี้ทุเรียนกำลังตัดได้ได้เงินได้ทองเยอะแยะอืมอารมณ์นี้นะจ๊ะ อ่าความรักความรักเจ้าค่ะความรักของคุณเหรอ บางคนอยู่ในในความรู้สึกของการอยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองบางคนอยากจะเริ่มต้นใหม่สำหรับชีวิตบางคนละทิ้งกับคู่คู่ครองของคุณเอง คือไม่อยากอยู่ตรงนี้เพราะว่าการอยู่ไปเนี่ย มันไม่มีความสุขมันมีแต่ความกังวลใจมีแต่ความทุกข์เออก็เลยตัดอกตัดใจอ่ะปล่อยเขาไปเขาอยากไปกับใครก็ปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยสาวคุณเป็นคนตัดสินใจได้ดีเด็ดขาดดีนะคะเอ่อ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เด็ดขาด เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วมันโอเคอะนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวการเริ่มต้นใหม่นะมันมีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะกลัวเกินไปคุณอาจจะจะอยาก จะอยากแบบบางคนก็ก็เคยอยู่แบบนี้มานานก็เลยไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ในด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะมันเป็นความสัมพันธ์บางคนบางคู่นะคะเฉพาะคนบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่เราสองคนก็เกื้อหนุนจุนเจือหรือว่าช่วยส่งเสริมดวงซึ่งกันและกันอะแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจกับคนที่คุณรักไหมคุณแอบสงสัยว่าเขาแอบไปคุยกับใครมีใครลับหลังไหมอะไรอย่างนี้หรือบางคนอาจจะกลัวคนรักเก่าของคนรักของคุณไปคืนดีกับคนรักเก่าหรือตัวคุณเองอยากจะไปคืนดีกับคนรักเก่ามีไพ่ของการเริ่มต้นบางคนถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งซับซ้อนระวังเรื่องของการตั้งครรภ์แต่ถ้าอยากมีลูกตอนนี้ได้เลยโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่การก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์อ่ามันไปได้สวยอยู่นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ ขอดูซิว่าคนโสดจะมีใครเข้ามาไหมจ๊ะ คนโสดโสดจริงหรือเปล่าโสดคนโสดบางคนค่ะไปพัวพันกับรักซ้อนไปพัวพันหรือไปชอบคนมีเจ้าของก็ระมัดระวังด้วยละกัน คนมีเจ้าของจริงๆอ่ะ จริงๆแล้วว่าคุณเป็นคนมีความรู้เป็นความเป็นคนมีความสามารถหน้าตาฐานะดีมากๆเลยแต่บางทีบางคนก็จิตใจหวั่นไหวไปกับ คนที่มีเจ้าของก็ระวังแล้วกัน คนโสดจะมีคนเข้ามาไหมมีคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะแต่คุณจะไม่ถูกใจกับคนที่เข้ามาหรอกนะจ๊ะแต่ว่าไอ้คนที่อยู่ที่คุณชอบก็ก็อาจจะไม่โสดก็ระมัดระวังกับคนไม่โสดด้วยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยบางคนอาจจะอยากเดินออกไปแล้วเพราะว่าอยู่ในตรงเนี้ยเหมือนเราถูกบางคนมันมันกำลังจะจบไหม เหมือนเราไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วอ่ะเรามองความสัมพันธ์แบบนี้มาเนิ่นนานแล้วเหมือนหลอกเราหลอกให้เรารักหลอกให้เราหลงเอ่อพูดอย่างทำอย่างพูดได้แต่ทำไม่ได้สักอย่างออกอาการของคนที่แบบหมดใจไม่ไหวแล้วฉันจะไม่ทนกับสิ่งเหล่านี้อีกแล้วนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ รักสามเศร้ารักซ้อนรักที่มีเงื่อนไขรักที่มันดูแล้วเป็น สามสี่คนขึ้นไปหรือรักที่เป็นประเด็นของรักสามเศร้ารักสามเศร้าระวังการจบกันจบตัดบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันไปเลยทีเดียวเชียวเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ happy คงไว้นะความเป็นเพื่อนหรือรักซ้อนของคุณอาจจะไม่ได้มี บุคคลที่สามนั้นอาจจะมองถึงพ่อแม่พี่น้องเราไม่ชอบเขาเออฐานะต่างกันความสมดุลกับชีวิตไม่มีดูเราดูแล้วเจ้าชู้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมองถึงรักซ้อนที่เป็นเป็นแบบ พ่อแม่เราไม่เห็นด้วยญาติเราไม่เห็นด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะรักซ้อน คงกลับมาคงจะตัดเรื่องของใจแต่คงจะคงไว้ซึ่งสถานะของกัลยาณมิตรได้เหมือนกันโอเคไหมเก๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ